ครับ Civic พันห้า Turbo ครับ รีเซ็ตไฟ service ครับ อ่า เปิด ปึ๊บ อ่า นี่ดับเครื่องครับ เปิดสวิตช์กุญแจ on แล้วก็มันที่หน้าวิทยุครับ กดคำว่า Home ตกลง กด Home ทีหนึ่ง ที่การตั้งค่า ตั้ง ตั้งข้อมูลรถยนต์ ตั้งค่ามิเตอร์ ตั้งค่า ตั้งค่าบำรุงรักษา ระบบจอด โอเคครับ ตั้งค่าบำรุงรักษา รีเซ็ตการหล่อลื่นและไส้กรองรีเซ็ต ตั้งค่ารีเซ็ต อ่า โอเค เรียบร้อย